พ่อหายตัวไปในคืนฝนตกทิ้งไว้แค่พวงกุญแจกับความลับที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผยเด็กชายจะเลือกความจริงหรือเลือกสิ่งที่ยังเหลืออยู่ เสียงเงียบชั่วขณะแล้วขึ้นเสียงฟ้าร้องกับฉากเด็กกอดน้องที่ป้ายรถเมล์ เด็กชายกอดน้องนอนที่ป้ายรถเมล์หลังพ่อทิ้งไปเพราะเหตุผลเดียว ฝนตกหนักมาตั้งแต่ช่วงเย็น น้ำฝนไหลผ่านพื้นซีเมนต์แตกๆหน้าเท้าของเด็กชายคนหนึ่ง เขานั่งชิดกำแพงปูนเก่าใต้ป้ายรถเมล์ แขนข้างหนึ่งกอดรัดร่างน้องสาววัย3 ขวบที่กำลังสั่นระริก เธอซุกหน้าแนบอกพี่ชาย เสื้อตัวบางของเธอเปียกจนแนบเนื้อ ใบหน้าของเด็กชายเต็มไปด้วยคราบน้ำฝนปะปนกับน้ำตา เขาเงยหน้าขึ้นมองถนนโล่งที่ไม่มีรถวิ่งผ่านมาอีกเลยตั้งแต่ฟ้าเริ่มมืด มือของเขายังอบอุ่นแม้จะสั่นจากความหนาว เขาใช้ฝ่ามือไล้น้ำฝนออกจากหน้าผากน้องอย่างเบามือ ไม่เป็นไรนะน้องพี่อยู่นี่ เขาพูดเบาๆ เสียงของเขาแทบหลุดจากริมฝีปากที่เริ่มชา แต่ประโยคนั้นเป็นคำสัญญาเดียวที่เขายังยึดไว้ คำสัญญาจากเด็กชายวัย8 ขวบที่เพิ่งรู้ว่าพ่อของเขาไม่กลับมาอีกแล้ว มันเกิดขึ้นเมื่อวานตอนเช้า พ่อเดินถือกระเป๋าผ้าขาดขาดใบหนึ่งข้างในมีเสื้อผ้าแค่2 ชุด เขาบอกว่าไปทำงานต่างจังหวัด แต่สายตาที่พ่อไม่กล้าสบกลับพูดมากกว่านั้น พ่อจะกลับมาไหม เด็กชายถาม เสียงของเขาเบาแต่ลึกข้างในเต็มไปด้วยคำถามที่เขาไม่เคยกล้าถามมาก่อน พ่อเงียบไปนานก่อนจะตอบว่า พ่อไม่มีอะไรจะให้แล้วลูกพ่อขอโทษ ไม่มีคำอธิบายอื่น ไม่มีอ้อมกอด ไม่มีแม้แต่การหันกลับมามอง เด็กชายรู้ในทันทีว่าคำขอโทษนั้นคือจุดจบ จุดจบของบ้านหลังเล็กๆที่แม้จะทรุดโทรมแต่เคยอบอุ่น เสียงฟ้าร้องดังอีกครั้ง เด็กชายสะดุ้งแต่ยังกอดน้องไว้แน่นกว่าเดิม ท้องของเขาหิวจนปวดบิด ตั้งแต่เช้าเขายังไม่ได้กินอะไรเลยนอกจากขนมปังแผ่นสุดท้ายที่เขายกให้น้อง ถุงพลาสติกใส่ของข้างๆมีเพียงขวดน้ำครึ่งขวดกับเสื้อผ้าน้องอีกหนึ่งชุด เขาไม่กล้าหลับตาเพราะกลัวว่าจะตื่นมาแล้วน้องจะหายไปเหมือนพ่อ เสียงฝีเท้าเบาๆเดินผ่านไป ผู้คนบางคนมองแต่ไม่มีใครหยุด เขาไม่ได้ร้องขออะไร เพราะลึกในใจเขายังไม่แน่ใจว่าตัวเองควรอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ควรจะพาน้องไปที่ไหน ควรจะไว้ใจใคร น้องสาวในอ้อมแขนเริ่มร้องไห้เบาๆ เขารีบก้มลงกระซิบปลอบพร้อมซับน้ำตาให้ แต่ในใจของเขาน้ำตายังคงไหลอยู่เงียบๆ ในความมืดของค่ำคืนนี้ ท่ามกลางเสียงฝนและลมเย็นเฉือนผิว เด็กชายได้ยินเสียงบางอย่างที่แปลกออกไป เสียงฝีเท้าหนักแน่นใกล้เข้ามาอย่างช้าๆ เขาช้อนตามองผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้า ชายคนนั้นไม่ได้พูดอะไรแค่ยืนมองด้วยแววตานิ่งลึก ในแววตานั้นมีบางอย่างที่เด็กชายไม่เข้าใจ แต่ราวกับว่าโลกทั้งใบหยุดนิ่ง หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นโดยไม่มีเหตุผล เขากอดน้องแน่นขึ้นอีกครั้ง และในวินาทีนั้นเองทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป เด็กชายจ้องมองชายแปลกหน้าอย่างไม่กระพริบตา เสื้อเชิ้ตของชายคนนั้นเปียกชุ่มแนบลำตัว ฝนที่ซัดกระหน่ำไม่ทำให้เขาขยับหลบแม้เพียงก้าวเดียว รองเท้าหนังดำขลับของชายคนนั้นเต็มไปด้วยโคลน แต่กลับดูเหมือนว่าเขาไม่ได้เดินมาจากถนน เหมือนเขาโผล่มาจากความมืด เด็กชายเม้มปากแน่น มือข้างหนึ่งขยับลงล้วงถุงพลาสติก หยิบก้อนหินเล็กๆที่เคยเก็บไว้เล่นจากข้างทาง เขาไม่เคยคิดว่าจะต้องใช้มันเพื่อปกป้องใคร แต่คืนนี้เขาไม่แน่ใจว่าโลกภายนอกจะเมตตาอีกต่อไป น้องกับเราชื่ออะไร เสียงของชายคนนั้นนุ่มลึก แววตาเขายังคงสงบนิ่งแต่ไม่อาจคาดเดาได้ เด็กชายไม่ตอบ เขาขยับตัวถอยหลังเล็กน้อยพาแผ่นหลังแนบแน่นกับกำแพงเย็นเฉียบ น้องสาวเริ่มไอเบาๆ เสียงไอของเด็กน้อยเล็กมาก แต่ในใจของเด็กชายมันดังยิ่งกว่าฟ้าร้อง ถ้าไม่อยากพูดไม่ต้องก็ได้ ชายคนนั้นพูดต่อ เขาถอดเสื้อคลุมหนังออกแล้ววางลงบนพื้นเปียก จากนั้นก้าวถอยออกมาไม่ยืนค้ำพวกเขาอีก แค่เห็นเด็กสองคนอยู่ตรงนี้กลางฝนฉันเลยหยุดดู คำพูดนั้นเรียบง่ายแต่ไม่เหมือนคำโกหก ไม่มีคำปลอบใจไม่มีสัญญาไม่มีชื่อเสียงไม่มีข้อเสนอ มีแค่การอยู่เงียบๆ เวลาผ่านไปหลายนาที ฝนเริ่มเบาลงแต่ความอึดอัดระหว่างเด็กชายกับชายแปลกหน้ายังไม่จางหาย จนกระทั่ง เสียงรถยนต์คันหนึ่งขับผ่านถนนฝั่งตรงข้าม ไฟหน้าสาดสว่างผ่านม่านฝนมาที่พวกเขา แสงนั้นทำให้เด็กชายเห็นบางอย่างในกระเป๋ากางเกงของชายแปลกหน้า บางอย่างที่สะท้อนแสงสีเงินวาบ เขาขมวดคิ้วทันที หัวใจของเขากลับมาเต้นเร็วอีกครั้ง ไม่ใช่ด้วยความกลัวแต่ด้วยสัญชาตญาณที่กระซิบบางอย่างข้างหู บางอย่างเกี่ยวกับพ่อของเขา บางอย่างที่เชื่อมโยงกันโดยที่เขายังอธิบายไม่ได้ ก่อนที่เขาจะได้ถามอะไร ชายคนนั้นหยิบกล่องเล็กๆออกมาจากกระเป๋า เขายื่นมันมาตรงหน้า นิ้วมือใหญ่หยาบกร้านของเขาสั่นเล็กน้อยขณะถือมัน กล่องเหล็กเล็กๆสีดำ มีตราอะไรบางอย่างสลักอยู่ด้านบน เด็กชายไม่ยื่นมือไปรับ เขาแค่จ้องมองกล่องนั้นไม่กระพริบตา ชายคนนั้นยิ้มบางๆ เก็บไว้ก่อนก็ได้ เขาพูดเบาๆแล้ววางกล่องไว้ข้างเท้าเด็กชาย จากนั้นเขาก็หันหลัง ก้าวเดินจากไปอย่างช้าๆละลายหายไปในม่านฝน เด็กชายยังคงจ้องมองกล่องนั้น ไม่ขยับไม่แม้แต่จะกระพริบตา น้องสาวเริ่มหลับแล้วในอ้อมแขน ลมหายใจของเธอสม่ำเสมอและอ่อนแรง มือของเด็กชายค่อยๆเอื้อมไปแตะกล่อง เย็นเฉียบราวกับมันเพิ่งถูกแช่แข็งในหิมะ เขาเปิดมันออกช้าๆ ภายในมีกระดาษพับเล็กๆหนึ่งแผ่น กับวัตถุชิ้นเล็กสีเงินที่เขาจำได้ทันทีว่าเคยเห็นในลิ้นชักโต๊ะของพ่อ มันคือพวงกุญแจเล็กๆรูปนกอินทรีเหล็ก ของที่พ่อไม่เคยให้ใครแตะต้อง มือของเขาสั่น ดวงตากลับมีแวววาบแห่งคำถามหมุนวนอยู่ไม่หยุด เขาเปิดกระดาษออก ตัวหนังสือบรรจงเขียนด้วยลายมือที่เขารู้จักดี แต่อ่านไปเพียงครึ่งบรรทัด เสียงฝีเท้าเร่งรีบก็ดังขึ้นจากทางเดินข้างหลัง เด็กชายหันขวับไปมอง มือยังกำกระดาษแน่น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก ใครบางคนกำลังวิ่งมา เสียงฝีเท้าไม่ใช่ของชายแปลกหน้าคนนั้น ไม่ใช่เสียงที่เขาเคยได้ยินมาก่อน แสงไฟจากเสาไฟริมทางกระพริบไหว ภาพร่างของใครบางคนเริ่มปรากฏให้เห็นในเงามืด เขากำลังจะเอ่ยปากถาม กำลังจะยืนขึ้น แต่เสียงหนึ่งกลับดังขึ้นในใจเขาก่อนที่ทุกอย่างจะกระจ่าง เสียงของพ่อ เสียงที่เขาไม่เคยลืม อย่าไว้ใจใครถ้าฉันไม่ใช่คนพามาเอง แล้วเงาร่างนั้นก็หยุดอยู่ตรงหน้าเขา ไม่มีคำพูดใด ไม่มีชื่อเรียก เพียงแค่สายตา ที่กำลังจ้องมาที่เขา จ้องลึกราวกับกำลังรออะไรบางอย่างจากเขา บางอย่างที่เขายังไม่รู้ว่าคืออะไร และคืนนั้นก็ยังไม่จบลง ฝนยังคงตก และความลับยังไม่มีใครพูดถึงสักคำเดียว สายตาของเงาร่างตรงหน้าจับจ้องเขาอย่างแน่วแน่ ไม่ไหวติง ไม่หลบสายตาแม้แต่น้อย เด็กชายกำพวงกุญแจแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว ปลายนิ้วเขาเจ็บจี๊ดจากขอบเหล็กคมแต่เขาไม่สนใจ เพราะในตอนนั้นทุกอย่างเงียบผิดปกติ เสียงฝนหายไป เสียงลมก็หยุดลง เหลือเพียงเสียงหัวใจของเขา ที่เต้นแรงจนน่าจะได้ยินแม้จากอีกฟากถนน เงาร่างนั้นขยับเข้ามาใกล้ ช้า แต่มั่นคง เด็กชายถอยหลังอีกนิดจนแผ่นหลังแนบกับกำแพง ขาเขาสั่นแต่สายตายังไม่หลบ ในมือของคนตรงหน้านั้นไม่มีอาวุธ ไม่มีแววขู่ แต่กลับมีบางอย่างที่น่ากลัวยิ่งกว่า มันคือความเงียบ ความเงียบที่เหมือนกลืนทุกอย่างลงไปในหลุมลึก นั่นของเธอเหรอ คนแปลกหน้าถามเสียงเรียบ เสียงของเขาไม่สูงไม่ต่ำแต่มีน้ำหนักจนคล้ายคำสั่ง เด็กชายไม่ตอบ มือยังคงกำกระดาษในกล่องแน่น ตอบฉันสิ นั่นของเธอใช่ไหม คนแปลหน้าก้าวมาอีกก้าวเดียว แต่เด็กชายรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบขยับตาม น้องสาวเริ่มขยับตัวเล็กน้อยในอ้อมแขน เธอครางในลำคออย่างอ่อนแรงไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นรอบตัว เขาก้มลงกระซิบที่ข้างหูเธอ ไม่เป็นไรพี่อยู่นี่ คำพูดเดิมซ้ำอีกครั้งทั้งที่เขาเองก็ไม่มั่นใจเหมือนเดิมอีกแล้ว ชายแปลกหน้าหยุดอยู่เพียงระยะหนึ่งก้าวจากเด็กชาย จากแสงไฟที่สาดกระทบใบหน้า เขายังหนุ่มใบหน้าคมเข้มมีรอยแผลจางๆบนโหนกแก้ม และที่คอเสื้อของเขามีตราสัญลักษณ์เล็กๆเย็บอยู่ ตราเดียวกับที่อยู่บนกล่องเหล็กเมื่อครู่ เด็กชายเห็นมัน และหัวใจของเขากระตุก คุณรู้จักพ่อผมหรือเปล่าเขาถามทันที เสียงที่หลุดออกมาแหบพร่าแต่ชัดเจน เงาร่างตรงหน้านิ่งไปเล็กน้อย แววตานั้นไม่ใช่ความประหลาดใจ แต่คล้ายคนที่เตรียมใจจะได้ยินคำถามนั้นมานานแล้ว บางอย่างไม่ควรถูกพูดตรงนี้ ชายแปลกหน้ากล่าวเบาๆแล้วหยิบกระเป๋าใบเล็กออกจากเสื้อแจ็คเก็ต เขายื่นมันไปตรงหน้า เด็กชายลังเล แต่ก่อนที่เขาจะได้ยื่นมือไปรับ เสียงแตรรถดังลั่นมาจากถนนด้านหลัง เสียงนั้นดังพอจะปลุกน้องสาวให้ลืมตาขึ้น เธอสะดุ้งร้องเบาๆด้วยความตกใจ เขารีบหันไปมองข้างหลัง แสงไฟหน้ารถทำให้เขาต้องยกมือขึ้นบังสายตา พอหันกลับมาอีกครั้งชายแปลกหน้าก็หายไปแล้ว ไม่มีร่องรอย ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีอะไรเลยเหมือนไม่เคยมีใครยืนอยู่ตรงนั้น เด็กชายมองไปรอบๆหัวใจเขาเต้นระรัว กล่องในมือยังคงอุ่น กระดาษยังถูกกำไว้แน่น เขารู้สึกเหมือนมีใครอีกคนเฝ้ามองอยู่ในความมืด แต่ไม่มีใครแสดงตัว ถนนเบื้องหน้ากลับมาเงียบอีกครั้ง มีเพียงเสียงฝนที่เริ่มตกใหม่ เขากอดน้องแน่นกว่าเดิม แล้วค่อยๆคลี่กระดาษในมือออกอีกครั้ง ครั้งนี้เขาตั้งใจจะอ่านจนจบ แต่ก่อนที่ดวงตาของเขาจะไล่ไปถึงบรรทัดสุดท้าย สายลมแรงก็พัดกระดาษปลิวออกจากมือเขาไปในพริบตา เขาผวาลุกขึ้น วางน้องลงเบาๆแล้ววิ่งตามกระดาษที่ลอยหมุนกลางอากาศ มันปลิวข้ามถนน เลี้ยวหายไปตามทางเดินที่มืดสนิท เขาตัดสินใจวิ่งตามทันที วิ่งลุยฝนโดยไม่หันกลับมามองน้องสาวแม้เพียงวินาทีเดียว เพราะบางอย่างในกระดาษใบนั้น เขารู้ว่าอาจเปลี่ยนทุกอย่างที่เขาเคยเข้าใจมา เปลี่ยนเรื่องราวของพ่อ เปลี่ยนความจริงที่เขาเคยเชื่อ และเมื่อเขาวิ่งเข้าไปในซอกตึกเก่า กระดาษก็หยุดอยู่ตรงหน้าประตูไม้บานหนึ่ง ประตูนั้นเปิดแง้มอยู่เล็กน้อย แสงสลัวลอดออกมา เขาเอื้อมมือไปคว้ากระดาษ มือของเขาแตะมันได้ทันเวลา และทันทีที่เขายืนขึ้น ประตูก็ค่อยๆเปิดออกเองช้าๆ ภายในมีแสงไฟสีเหลืองสลัว มีเงาคน และเสียงบางอย่างดังลอดออกมา เสียงที่เขาไม่เคยได้ยินมาเนิ่นนาน เสียงที่เยือกเย็นแต่คุ้นเคยจนหัวใจเขาแทบหยุดเต้น เข้ามาสิ ลูกชายของเขา และประตูก็เปิดกว้างขึ้นอย่างเงียบงัน ราวกับว่ามีบางอย่างข้างใน ที่รอคอยเขามานานแล้ว แต่ว่า เขายังไม่ก้าวเข้าไป ยังไม่รู้ว่าใครอยู่ข้างใน ยังไม่รู้ว่าคำตอบทั้งหมดนั้น จะทำให้เขาได้พ่อคืนมา หรือทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล เด็กชายยืนนิ่งอยู่หน้าประตูไม้เก่า มือข้างหนึ่งกำกระดาษแน่น อีกข้างหนึ่งยกขึ้นช้าๆลังเลว่าจะผลักประตูต่อหรือจะถอยกลับไปหาน้องที่ป้ายรถเมล์ ความเงียบภายในบ้านหลังนั้นหนักอึ้ง แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่ดึงเขาเข้าไป ไม่ใช่เพียงเสียงเรียก แต่มันเป็นกลิ่นเก่าๆที่ลอยออกมาเบาบาง กลิ่นน้ำมันเครื่อง กลิ่นบุหรี่กลิ่นเดิมที่ติดเสื้อพ่อทุกครั้งที่กลับบ้าน กลิ่นเดียวกับคืนสุดท้ายที่พ่อยืนอยู่หน้าประตูและไม่เคยกลับมาอีกเลย หัวใจเขากระแทกอก ขาแทบขยับไม่ได้แต่เขาก้าวไปข้างหน้าอยู่ดี ปลายเท้าแตะพื้นไม้ที่ส่งเสียงเอียดแผ่วเบา ในห้องแรกที่เขาก้าวเข้าไป แสงไฟสีเหลืองจางจากหลอดเล็กๆห้อยอยู่กลางเพดาน มันส่องให้เห็นโต๊ะเหล็กเต็มไปด้วยอุปกรณ์บางอย่างที่เขาไม่รู้จัก กล่องเอกสารวางเรียงเป็นแนวยาวและมีผ้าคลุมสีดำคลุมทับไว้ทุกกล่อง บนผนังห้องมีภาพถ่ายขาวดำติดเรียงกัน แต่ละภาพไม่มีใบหน้าใดชัดเจน ทุกภาพเบลอ แต่มีตราสัญลักษณ์เดียวกับกล่องเหล็กในมือเขาประทับอยู่มุมล่างทุกภาพ เขาเดินเข้าไปใกล้หนึ่งในกล่อง มือขยับช้าๆยกผ้าคลุมออกจากฝากล่อง ข้างในเต็มไปด้วยเอกสารเก่าๆเหลืองกรอบ และมีบางสิ่งวางทับอยู่ข้างบนสุด เป็นรูปถ่ายอีกใบหนึ่ง คราวนี้ชัดเจน และคนในภาพก็คือพ่อของเขา แต่ไม่ใช่พ่อในแบบที่เขาจำได้ ในภาพพ่อสวมชุดสีเข้มใบหน้าเคร่งเครียด ข้างกายมีคนอีกสองคนที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ท่าทางไม่ใช่แค่คนธรรมดา ที่มุมภาพมีวันที่พิมพ์ไว้ เป็นวันที่ตรงกับคืนหนึ่งที่แม่ของเขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย มือของเด็กชายสั่น หัวใจเต้นโครมคราม เขากำลังจะหยิบรูปนั้นขึ้นมาดูใกล้ๆ แต่ทันใดนั้นเอง เสียงฝีเท้าก็ดังมาจากด้านในบ้าน ช้า ชัด มั่นคง ไม่ใช่เสียงเดียว เป็นหลายเสียง หนักบ้างเบาบ้างแต่ทุกเสียงกำลังเดินมาทางเขา เขาหันขวับ กำลังจะถอยหลังไปทางประตูที่เข้ามา แต่เมื่อหันไปมันปิดสนิทแล้ว เขาไม่ได้ยินเสียงปิด ไม่รู้ว่าใครทำ แต่บานไม้หนานั้นตอนนี้นิ่งสนิทเหมือนเป็นผนังอีกผืนหนึ่งของบ้าน เสียงฝีเท้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เขาหายใจถี่ สายตาสอดส่องหาทางหนี แต่ในห้องนี้ไม่มีหน้าต่างไม่มีช่องแสงไม่มีประตูอีกบานที่เปิดอยู่ ทันใดนั้น แสงไฟจากหลอดเพดานกระพริบวูบหนึ่ง ก่อนจะดับลงทันที ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความมืด มืดสนิทจนเขาแทบมองไม่เห็นแม้แต่ปลายเท้าตัวเอง เขาได้ยินเสียงประหลาด เหมือนโลหะขูดกับพื้น เหมือนกล่องบางอย่างถูกลากผ่านไม้แห้ง เสียงเหล่านั้นวนรอบตัวเขาไปมา รู้แล้วใช่ไหมว่าพ่อเธอเป็นใคร เสียงหนึ่งกระซิบเบาๆใกล้หู เขาหันไปตามเสียงแต่ไม่เห็นใคร มือยกขึ้นป้องตัวโดยสัญชาตญาณ อีกเสียงหนึ่งดังมาจากอีกด้าน เธอไม่ควรเข้ามาที่นี่ยังไม่ถึงเวลา หัวใจเขากำลังจะระเบิด เขาหายใจแทบไม่ออก และก่อนที่เขาจะได้พูดอะไรออกมา แสงไฟก็ติดขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่ใช่แสงสีเหลืองจากหลอดไฟ มันเป็นแสงสว่างจ้าเย็นเฉียบที่สาดเข้ามาจากผนังด้านหนึ่ง ผนังที่ไม่มีประตูก่อนหน้านี้ ตอนนี้มีประตูเหล็กบานใหญ่เปิดออก ข้างในมืดสนิท แต่ภายในความมืดนั้นมีบางอย่างเคลื่อนไหว เงาหนึ่ง รูปร่างสูงใหญ่ เดินตรงเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆ เด็กชายยืนนิ่ง มือยังกำกระดาษและพวงกุญแจแน่น ดวงตาเบิกกว้างมองเงานั้นอย่างไม่กระพริบ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงแปลกหน้า เป็นเสียงของพ่อ เสียงนั้นดังจากในความมืด ดังจากด้านหลังของเงาที่เดินเข้ามา ลูกยังไม่ควรอยู่ที่นี่ แล้วเงานั้นหยุดเดิน เพียงก้าวเดียวห่างจากเด็กชาย เขากำลังจะเอ่ยปากถามว่าเกิดอะไรขึ้น ว่าแม่อยู่ไหน ว่าทำไมพ่อถึงจากไป แต่แสงไฟทั้งหมดก็ดับลงอีกครั้ง พร้อมเสียงประตูเหล็กที่ปิดดังลั่น และเงานั้น ยังคงยืนอยู่ตรงหน้าเขา นิ่ง ไร้เสียง ไร้การขยับ เหมือนรูปปั้น เหมือนเงาที่รอจังหวะสุดท้ายเพื่อบอกความจริงบางอย่างที่ยังพูดไม่ออก แล้วทุกอย่าง ก็เงียบสนิทอีกครั้ง เด็กชายยืนแน่นิ่งกลางห้อง ในความมืดที่ล้อมรอบ เงาตรงหน้าขยับไม่ได้ และเขาเองก็ไม่กล้าขยับไปไหนเช่นกัน เสียงลมหายใจตัวเองดังชัดในหู ดังเสียจนกลบทุกเสียงอื่น แม้กระทั่งเสียงลมหรือฝนข้างนอก เหมือนทั้งโลกหายไปเหลือเพียงเขากับเงานั้น ความรู้สึกแปลกประหลาดค่อยๆไหลผ่านผิวหนัง เหมือนอากาศรอบตัวหนาแน่นขึ้น หนาจนแทบหายใจไม่ออก เขาพยายามเพ่งมองเงาที่นิ่งอยู่ตรงหน้า ไม่มีแสงใดช่วยให้มองเห็น แต่แปลก เขากลับรู้สึกว่ากำลังถูกมองอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่แค่จากเงานั้น แต่จากใครอีกหลายคนในห้องมืดๆนี้ เขาขยับริมฝีปากจะเอ่ยอะไรบางอย่าง แต่ทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านหลังเงาร่างใหญ่ เสียงฝีเท้าเบาๆ เดินวนรอบ ช้า มั่นคง และแน่นอนว่าจงใจ เธอถือของเขาอยู่ เสียงชายแก่พูดเบาๆจากมุมหนึ่งของห้อง นั่นไม่ใช่ของเด็ก เด็กชายยกมือขึ้นเล็กน้อยกำพวงกุญแจแน่น สิ่งเดียวที่ยังเชื่อมโยงเขากับพ่อ เขาให้ผมไว้ เด็กชายตะโกนออกไป เสียงของเขาดังสะท้อนในความมืด ไม่มีใครตอบ เงาร่างนั้นยังนิ่ง ชายแก่ในมุมห้องเงียบไป แล้วอยู่ๆแสงไฟสลัวจากหลอดหนึ่งเหนือศีรษะก็ติดขึ้น กระพริบเล็กน้อยและสว่างจางๆ เพียงพอจะเห็นเงานั้นชัดขึ้น เป็นชายคนหนึ่งสูงใหญ่สวมเสื้อหนังสีดำ ใบหน้าเขายังอยู่ในเงาแต่มีบางอย่างในท่าทางที่คุ้นเคยอย่างน่าประหลาด เด็กชายค่อยๆยกพวงกุญแจขึ้น ปล่อยให้มันห้อยอยู่ที่ปลายนิ้ว ดวงตาจับจ้องไปที่ชายตรงหน้า คุณรู้จักพ่อผมใช่ไหม เขาถามอีกครั้ง เสียงสั่นแต่หนักแน่นกว่าครั้งก่อน เงานั้นยังเงียบ นิ่ง แต่แล้วกลับยกมือขึ้นช้าๆ ชี้นิ้วไปยังกล่องไม้เล็กๆที่ตอนแรกเด็กชายไม่ได้สังเกตเห็น มันอยู่ตรงมุมห้อง กล่องเก่าสีดำ บนฝากล่องมีตราเดียวกันอีกครั้ง เขาเดินเข้าไปใกล้อย่างช้าๆ กล่องนั้นเย็นจัด ราวกับถูกแช่ไว้ในน้ำแข็ง เขาเปิดกล่องด้วยมือที่สั่น ภายในไม่มีเอกสาร ไม่มีรูป ไม่มีกุญแจ มีเพียงสิ่งเดียว นาฬิกาข้อมือสีเงินขนาดผู้ใหญ่ หน้าปัดแตกเล็กน้อย สายหนังขาดครึ่ง เขาจำมันได้ทันที นาฬิกาเรือนนี้ พ่อเคยใส่ทุกวัน แม้กระทั่งคืนสุดท้ายที่เดินจากบ้านไป เขาหยิบนาฬิกาขึ้น สัมผัสกับโลหะเย็นนั้นเหมือนกระแสไฟฟ้าแล่นผ่านร่าง ภาพบางอย่างแวบเข้ามาในหัวเขา ไม่ใช่ความทรงจำของเขา แต่เป็นภาพของพ่อ พ่อในสถานที่ที่เขาไม่เคยเห็น พ่อกำลังพูดกับใครบางคน สีหน้าจริงจังราวกับเดิมพันชีวิตทั้งหมดลงไปกับสิ่งที่พูด เด็กชายสะดุ้ง เงยหน้าขึ้นทันที แต่เงานั้นหายไปแล้ว ไม่มีใครอยู่ในห้อง ไม่มีเสียง ไม่มีฝีเท้า เขาหันกลับไปมองประตูเหล็ก ตอนนี้มันเปิดออกอีกครั้ง แสงสีขาวนวลลอดออกมาเบื้องหลัง แต่เขายังไม่เดินเข้าไป เขายืนอยู่ตรงนั้น ใจเต้นแรง นาฬิกาในมือ กระดาษในอีกมือ และน้องสาวยังรอเขาอยู่ที่ป้ายรถเมล์ ความคิดพุ่งพล่าน เขาจะเลือกอะไร เดินต่อเข้าไปในที่ที่ไม่มีวันรู้ว่าจะเจออะไร หรือจะหันกลับไปหาสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ ก่อนที่เขาจะได้ตัดสินใจ เสียงใหม่ก็ดังขึ้นอีกครั้งจากความมืด เสียงของผู้หญิง เสียงอ่อนโยนแต่เจ็บลึก เสียงที่เขาไม่ได้ยินมาเกือบ3 ปี ลูกยังจำเสียงแม่ได้ไหม หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น เขาหันขวับไปทางเสียงนั้น แต่ไม่พบใคร มีเพียงกลิ่นเดียวที่ลอยมา กลิ่นสบู่ก้อนเล็กๆ กลิ่นเดียวกับตอนที่แม่ยังอุ้มเขานอน เขากำลังจะพูดออกไป กำลังจะเรียกชื่อแม่ แต่เสียงบางอย่างก็ดังขัดจังหวะขึ้นจากทางเดินอีกฝั่งของบ้าน เป็นเสียงเคาะประตู3 ครั้ง ช้า ชัด และไม่มีใครไปเปิด ตอนจบของเรื่อง เด็กชายกอดน้องนอนที่ป้ายรถเมล์หลังพ่อทิ้งไปเพราะเหตุผลเดียว เสียงเคาะประตูดังอีกครั้ง ยังคงเป็นจังหวะเดิม ช้า และมั่นคง เด็กชายยืนนิ่ง หายใจเบา หัวใจเต้นเหมือนกลองศึกในอก เขาหันมองรอบห้อง แต่ไม่มีใคร ไม่มีชายแปลกหน้า ไม่มีเงา ไม่มีเสียงของแม่ เหลือเพียงเขา กับกล่องไม้ นาฬิกาในมือ และความเงียบที่รัดแน่น เสียงเคาะเงียบไป ประตูบานนั้นยังปิด แสงสีขาวที่ลอดมาริบหรี่ลง เด็กชายค่อยๆเดินถอยหลัง หัวใจเริ่มตัดสินใจช้าๆ เขาหันกลับ มองไปยังประตูไม้ที่เขาเคยเข้ามา มันยังปิดอยู่ แต่คราวนี้ มีลมเบาๆพัดแผ่วออกมาจากใต้บานประตู กลิ่นฝนโชยกลับมาอีกครั้ง เขาเดินไปแตะลูกบิด มันเย็นเฉียบ และเมื่อเขาหมุนมันเปิดออก โลกภายนอกกลับมาอีกครั้ง ท้องฟ้าเริ่มสว่าง ไม่ใช่เช้าจริง แต่เป็นแสงสีเทาอ่อนก่อนรุ่ง เขาวิ่งออกจากบ้านหลังนั้นทันที วิ่งข้ามถนน วิ่งกลับไปยังป้ายรถเมล์ หัวใจเต้นไม่หยุด แต่ขาของเขาไม่หยุดวิ่งเช่นกัน เมื่อไปถึง เขาเห็นร่างเล็กๆขดตัวใต้เสา ผ้าคลุมบางๆยังห่มไว้ครึ่งตัว เด็กหญิงลืมตาขึ้นเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้า เธอยิ้มทันทีที่เห็นเขา แล้วเอื้อมมือออกมาอย่างเหนื่อยอ่อน เด็กชายทรุดลงข้างน้อง กอดเธอแน่น แน่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา พี่กลับมาแล้ว เขาพูดเสียงแผ่ว และไม่พูดอะไรอีก เขาดึงนาฬิกาออกจากกระเป๋า วางลงบนตักน้อง แล้วหยิบกระดาษแผ่นเดิมขึ้นมาอีกครั้ง ตัวหนังสือบนกระดาษนั้นชัดขึ้น เขาเพิ่งเห็นชัดในแสงเทาอ่อนของยามเช้า ถ้าวันหนึ่งลูกต้องเลือกระหว่างความจริงกับสิ่งที่เหลืออยู่ให้เลือกสิ่งที่ทำให้ลูกยังเป็นคนอยู่ได้ ลายมือพ่อ เรียบง่าย ไม่ซับซ้อน แต่หนักแน่น เด็กชายพับกระดาษเก็บไว้ในอกเสื้อ แล้วหันไปมองถนนที่เริ่มมีแสงสีทองตัดขอบฟ้า ไม่มีแสงแฟลช ไม่มีเสียงเพลง ไม่มีฮีโร่ในเรื่องนี้ ไม่มีใครมาอธิบายทุกอย่างให้เขาฟัง มีเพียงพี่ชายคนหนึ่ง ที่เลือกจะอยู่ และน้องสาวคนหนึ่ง ที่ยังคงหลับในอ้อมแขนเขา พวงกุญแจรูปนกอินทรีห้อยอยู่บนข้อมือเขา แกว่งเบาๆตามลมเช้า วันใหม่เริ่มต้นขึ้น แต่คำถามบางอย่างยังคงไม่มีคำตอบ เขาไม่รู้ว่าความจริงคืออะไร หรือใครเป็นคนดีคนเลว หรือพ่อจากไปเพราะเหตุผลเดียวจริงๆหรือเปล่า แต่เขารู้เพียงอย่างเดียว เขาจะไม่ทิ้งน้อง เขาจะไม่เดินจากไปเหมือนที่ใครบางคนเคยทำ เสียงรถเมล์คันแรกของวันวิ่งเข้ามาใกล้ เขาเงยหน้ามองแสงหน้ารถที่สาดมา แล้วยืนขึ้น อุ้มน้องไว้แนบอก ในแสงนั้น เงาของเขายาวออกไปข้างหลัง ยาวแต่มั่นคง และเมื่อรถหยุด เขาก้าวขึ้นไปช้าๆ พร้อมกับสิ่งเดียวที่เขามีในโลกนี้ น้องสาวที่กำลังหลับ และหัวใจของพี่ชายที่ยังไม่แตกสลาย จบ